อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำนะคะทุกคน แต่ว่ายังเป็นน้ำแข็งอยู่นะคะ แม่น้ำ แม่น้ำยังเป็นน้ำแข็งนะคะ แม่น้ำก็จะใหญ่ยาวถึงนู้นนะคะที่ทุกคนจะขึ้นมาดูนะคะ แต่ตอนนี้ก็จะปกคลุมไปด้วยหิมะกับน้ำแข็งนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะดูได้ แต่ดีนะคะที่ว่าเขาไม่ได้กั้นอะไรเลยนะคะ ว่าคนเดินแล้วจะตกไปในแม่น้ำนะคะเขากั้นแต่เสาอันนี้ไว้หน่อยเดียวนะคะ ก็ยังมีรอยคนเดินอยู่นะคะ ก็คือว่าคงจะไม่อันตรายนะคะ เพราะว่าเขาไม่กั้น ให้ระวังตัวกันเองนะคะ ทุกคน ก็ดีนะคะ เราก็เดินขึ้นมา เริ่มจะเหนื่อยเหนื่อยแล้วนะคะ ทุกที่นี่ก็เริ่มจะนั่ง เริ่มจะหนาว
C'est quelle heure?
ฮะ
C'est deux heures trente.
เราเดินตั้งแต่ตอนเที่ยงครึ่ง เที่ยงครึ่งนะคะ ตอนนี้บ่ายสองฝ่ากับบ่ายสามแล้วนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะพยเดินลงไปนะ ตอนลงก็คงจะเร็วฝ่า โอ้ยน้ำมืด ตอนเราเดินลงนะทุกคน พี่นีคิดว่ามันคงจะเร็วฝ่านะคะ มันก็จะติดหิมะตรงนี้หน่อยนะ ที่เราจะลงนะ มันก็จะติดหิมะหน่อยหน่อยแล้วก็พอเลยหิมะไปจนถึงทางนะคะ ก็จะ เราก็จะเดินเร็ว <laughs> พอขึ้นมาพอเดินลงแล้วก็รู้สึกว่าจะขี้เกียจนะคะทุกคน <laughs> ที่เรามองเห็นจากขึ้นมาจากขับรถไต่ขึ้นมานะคะ ทุกคน อันนี้เราก็เดินขึ้นมาถึงได้นะคะ ข้างบนแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาบ่ายสามแล้วนะคะ มันก็มีความรู้สึกว่าจะขี้เกียจจะเหนื่อยแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านนะ บ้านหลังเล็กๆนะคะ เห็นไหม เป็นบ้านพักบ้านอะไรก็ไม่รู้นะคะ ปลูกเอาไว้นะ บ้าน ก็เริ่ม เริ่มจะขี้เกียจแล้วนะคะ เราก็ทำการเดินลงนะคะตอนนี้ อันนี้เขาก็จะมีป้ายไว้นิดเดียวนะคะทุกคน ข้างหน้ามีป้ายไว้นิดเดียว ให้ระวังนะคะ คนก็จะกลัวนะ กลัว กลัวตายนะ กลัวอุบัติเหตุ กลัวอะไร เพราะเราอยู่บนเขานี่ ถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรนะทุกคน จะลำบากมากค่ะ แต่ดีที่ว่ารถมาถึงนะคะ แต่แบบว่าทางที่ดีระวังนะคะ ระวังเอาไว้ ส่วนมากนักท่องเที่ยวเขาก็จะมาเป็นครอบครัวนะคะ ก็จะมาเที่ยวช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของโรงเรียนนะคะ โรงเรียนหยุด ซัมเมอร์ ประมาณสองอาทิตย์ <laughs> ปาเล่ใจเย็นมากเลยค่ะทุกคน ผู้ชายใจเย็นมาก คนที่แบบ ไม่ดุไม่ดันนะคะว่า มึงต้องรีบเดินนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้ย นี่ไง ที่ทุกคนเข้ามาเนี่ยค่ะเขาจะมาดูแม่น้ำนะคะ บนกลางภูเขานะคะ จะมีสีสันอีกอย่างนะคะ ตอนหน้าร้อนนะคะเดินนะคะ ตอนนี้ก็ยังปกคลุมไปด้วยหิมะ เราคิดว่าอีกประมาณ เดือนเมษานะคะ เดือนพฤษภา พฤษภาก็จะเริ่มดีขึ้น โอเคค่ะสำหรับบนเขานะคะ วันนี้ พี่นี้ก็จะเก็บภาพวิดีโอไปเยอะเลยนะคะทุกคน เพราะว่า ไม่รู้ว่าจะได้ลงหมดหรือเปล่านะคะ เพราะมันเยอะมากนะคะ ก็จะค่อยๆทยอยลงนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน หินก็จะสวยอย่างเงี้ย <laughs> ภูขาหล่นลงไปนะคะ ถ้าเราไม่ระวังนะคะทุกคน ดูสิ <laughs> เดินไม่ระวัง หล่นนะคะ <laughs> ตอมเบ โอ้ย โอ้ย เดิน นี่ก็จะเป็นร้านอาหารนะทุกคน บรรยากาศร้านอาหารที่เราผ่านมานะคะ หน้าร้อนก็จะเปิดนะคะ ให้มานั่งพักผ่อนทานอาหารนะคะ ตอนเราเดินนะคะ ช่วงที่เราเดินเสร็จ เดินขึ้นมานะคะ จากหมู่บ้าน ถ้าเราเดินแต่เช้านะคะ จากหมู่บ้านเราก็มาพักทานอาหารเที่ยงร้านอาหารตรงนี้ แล้วแต่ว่าเราตั้งโปรแกรมว่าเราจะไปเดินจุดไหนจุดไหนจุดไหนนะคะ ก็จะมีแผนที่ให้เราเดินนะคะ พี่นีก็จะใช้ชีวิตส่วนมากในการเดินนะคะ เดินเขา รักษาโรคซึมเศร้าของพี่นีนะคะ คลิปนี้ก็จะจบแค่นี้นะคะสำหรับบนเขานะคะ อาจจะลง ติดต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ เพราะมันจะมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยอะค่ะทุกคน นี่นะคะ ก็ต่ออีกนิดนะคะ แผนที่การเดินนะคะ เดินนะคะ เราจะเดินขึ้น ถ้ากดเก่งนะคะ เราก็จะตายเดินไปได้ก็จะแล้วแต่นะคะ เดี๋ยวต่ออีกนิดนะคะ มันจะมีแผนที่นะคะ ว่าเราจะเดินไปไหน เราจะเลือกเดิน สี่สิบห้า นาที หนึ่งชั่วโมง สี่สิบ สองชั่วโมง สี่สิบ สามชั่วโมง ยี่สิบ แล้วแต่ใครเดินช้าเดินเร็วเนาะ แต่สำหรับคนอื่นนะ สามชั่วโมง สำหรับพี่ณีก็จะ หกชั่วโมงนะคะ พี่จะขึ้น นะคะ มันจะมีให้เราเลือกว่าเรา
Avez un nouveau message.
จะเลือก จะเลือกเดินเออ กี่ชั่วโมงนะคะ จะเดินไปทางไหนนะคะ โอเคค่ะทุกคน